ไม่ประมาทในการที่จะเก็บนักเตะ เพื่อที่จะเล่นในอีก 2-3 เกมจากนี้นะครับเอาปล่อยบอลตกมาแล้วยิงเลยครับ <laughs> โอกาสแรกครับศุภชัย ใจเด็ด ไปได้ครับจตุรพัฒน์ ย้อนคืนมาวิลานุเอว่าเปิดมาติด ศุภชัยครับ เป็นบอลทุ่มของนครราชสีมา แล้วเพสซิ่งสูงเลยครับตัวผู้เล่นเยอะกว่านี่ก็ ไม่ได้ลงไปตั้งรับอยู่แล้วครับสไตล์ของ บุรีรัมย์ สุพนัท นี่ครับให้ช่องตรงๆเลยครับจะแหวกมา ให้สุพนัทมองดูบอย่าขวายิงลูกนี้แล้วจะยิงอีกทีนึงโอ้โหติดเซฟของพิสาครับดูบอย่า ให้ไปทางธีรทรครับ มีพื้นที่ให้สัสลักษณ์ได้ เติมเกมทางซ้ายขึ้นมานะครับสัสลักษณ์มองมาดุมโบย่ามงชงซ้ายลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับโอ้โห โอ้โหนี่ ชงจน <laughs> ยิงได้จริงครับศุภชัย ใจเด็ด
ประตูที่ 18 ในฤดูกาลนะครับตอนนี้ก็เข้าไป ทาบสถิติของ
ให้มาสัสลักษณ์ธีรทรที่ทำทางไปครับให้ตามช่องมาสวยเลยครับธีรทรบอกข้างใน แล้วถึงศุภชัยไหมลูกนี้โอ้โห แปะลูกนี้นี่ ห่างเสาไป ครับขึ้นมา กันดูครับ วัชชัยให้ ธีรทรครับมาที่วัชชัย เปิดมาแล้วโอ้โหเป็นแอสซิสต์เลยครับโอ้โหนี่ ต้องขอบคุณน้องเลยครับศุภชัย ใจเด็ด โอ้นี่ ประตูที่19ของศุภชัย ใจเด็ดในฤดูกาลนี้ครับ